วิธีหมักวิธีล้างไส้หมูให้สะอาดไม่เหม็นคาวทำอย่างไรไปชมกัน ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เชฟชาติก็เลือกส่วนของไส้อ่อน แล้วก็ส่วนที่ต่อจากไส้อ่อนมาทำให้ชม มาดูความแตกต่างระหว่างสองส่วนนี้นะครับ อันดับแรกเราก็มาเลาะส่วนที่เป็นมันเป็นผังผืดออกก่อน ไม่ได้ทิ้งนะครับ แต่ว่าเราจะเลาะออกเพื่อจะได้ล้างสะดวกขึ้น ตัดให้ความยาวพอประมาณหรือตามชอบ หรืออยู่ที่ว่าเราจะนำไปทำเมนูอะไร ส่วนของไส้อ่อนก็ค่อนข้างที่จะมีความสะอาด จะไม่เหมือนส่วนที่ต่อจากไส้อ่อนนะครับ ส่วนนี้ต้องล้างให้ดีเพราะเขาจะมีกลิ่นแรง พอได้แล้วนะครับ เราก็จะนำไปล้างกันเลย ถ้าเกิดเราจะรีดออกอย่างนี้นะครับ จะออกยากมากนะฮะหรือว่าจะกลับก็กลับยากนะครับ เราก็นำมาสวมใส่ไปที่ก๊อกน้ำเลยนะครับ แล้วก็เปิดน้ำไล่ลงไปเลย แล้วก็รีดรีดรีดออกให้หมดนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยวิธีนี้ แถมสะอาดมากๆด้วยนะครับ มี เอฟ ซี ทายถูกหลายท่านเลยว่าเชฟชาติจะทำเมนูอะไรให้ชม ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ร่วมทายกันเข้ามา ส่วนนี้เป็นส่วนต่อจากไส้อ่อนนะครับนี่นะฮะเขาจะไม่ค่อยสะอาดนะฮะต้องล้างให้ดี ไม่งั้นไส้เราจะมีกลิ่น พอนำไปปรุงอาหาร ก็จะทำให้ส่วนอื่นพลอยมีกลิ่นไปด้วยนะครับ ได้แล้วนำลงกะละมัง แล้วก็มาลงเป็นเกลือสองช้อนชา ล้างพวกเครื่องในเกลือนี่ช่วยได้เยอะมากๆ ตามด้วยแป้งมันสองช้อนโต๊ะ แป้งมันนี้ก็สำคัญนะครับ เราก็มาเปิดน้ำใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าขยำขยำขยำนะครับ ขยำให้ดีนะครับ พอได้แล้วนะครับ เราจะหมักไว้ประมาณ สิบนาทีถึงสิบห้านาที แล้วก็นำมาเทลงตะกร้า เปิดน้ำล้างซ้ำให้สะอาดเลยนะฮะ รีดแป้งมันรีดเกลือออกให้หมด เท่านี้เราก็ได้ไส้สะอาดๆไม่เหม็นคาวไว้ไปปรุงอาหารแล้วนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ลองนำเคล็ดลับวิธีของเชฟชาติไปใช้ดูนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ